ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ นิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม โรงเรียนวัดปรังกาสี ตั้งอยู่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เครือข่ายการศึกษาท่าขนุนสหกรณ์นิคมหินดาด บริหารงานโดยผู้อำนวยการพัชราดีล่า และรองผู้อำนวยการอธิพันธ์เทพวงศ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบห้า คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบสี่ คน รายงานการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่ หนึ่ง ความปลอดภัย การป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุ โรงเรียนมีการตรวจสอบอาคารเรียน อาคารประกอบ บำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ ให้อยู่ในสภาพที่ใช้การได้ดี ห้องเรียนห้องปฏิบัติการสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการตรวจสอบโต๊ะเก้าอี้ทุกตัวให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรง อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าได้มาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน ติดตั้งในตำแหน่งที่ปลอดภัย ห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ มีป้ายสัญลักษณ์บอกห้องน้ำชายหรือหญิงที่ชัดเจน มีการกำหนดบริเวณเขตก่อสร้าง จัดทำป้ายเขตก่อสร้างแสดงให้เห็นชัดเจน โรงเรียนมีการตัดแต่งต้นไม้ตามแนวสายไฟอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการหักของกิ่งไม้และลำต้นเมื่อเกิดลมแรง สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นปลอดภัยไม่ชำรุด สนามกีฬาหรือสนามฟุตบอลมีการปรับพื้นให้เรียบ ไม่มีเศษวัสดุสิ่งของที่อาจจะเป็นอันตราย มีการบริหารจัดการเรื่องน้ำดื่มให้กับนักเรียน ถังเก็บน้ำอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน บ่อเกรอะบ่อซึมได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันอันตราย โรงเรียนดำเนินการจัดจุดที่ทิ้งขยะ โดยการคัดแยกขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ เพื่อนำมาให้กับผู้รับซื้อ และได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลท่าขนุนเก็บขยะภายในโรงเรียน สัปดาห์ละสองครั้ง โรงเรียนจัดให้มีการดูแลนักเรียน เดินทางเข้าโรงเรียนและออกจากโรงเรียนเป็นประจำทุกจุด มีครูเวรดูแลหน้าประตู อำนวยความสะดวกเรื่องจราจร รถเข้าออกโรงเรียนเพื่อรับส่งนักเรียน การพานักเรียนไปศึกษานอกสถานที่ โรงเรียนคำนึงถึงความปลอดภัยในการเดินทาง และการพักแรมเป็นอันดับแรก กรณีมีนักเรียนเป็นผู้หญิงไปด้วย จัดให้มีครูผู้หญิงควบคุมดูแลความเหมาะสม จัดอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นประจำรถ การป้องกันและแก้ไขอุบัติภัย การเตรียมพร้อมรับสถานการณ์การเกิดอัคคีภัยไว้ล่วงหน้า โดยประสานงานกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ มีการฝึกซ้อมเพื่อรับมือเมื่อเกิดอัคคีภัย ตรวจสอบอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดอัคคีภัยอย่างสม่ำเสมอ ให้มีการอยู่เวรยามรักษาความปลอดภัย ดูแลทรัพย์สินของทางราชการอย่างเคร่งครัด ส่งเสริมให้มีการประกันชีวิตแก่ครู นักเรียน และบุคลากร ปัญหาทางด้านสังคม จัดให้มีคณะกรรมการเฝ้าระวังนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ และสถานที่เสี่ยงโดยเฉพาะห้องเรียน ห้องน้ำ จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง ให้บริการคำปรึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ครูประจำชั้นออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน จัดบรรยากาศโรงเรียนห้องเรียนให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความปลอดภัย ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบแก้ไขปัญหานักเรียนติดสารเสพติด ประสานความร่วมมือผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสุขภาพบำบัดรักษา และฟื้นฟูให้กับนักเรียนที่ติดสารเสพติด จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต สร้างความตระหนัก เพื่อให้เห็นคุณค่าของตนเอง เช่น กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพทางด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา ปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียน โรงเรียนงดกิจกรรมที่ก่อให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า เช่น การเผาใบไม้ การเผาขยะ ขอความร่วมมือผู้ปกครองจอดรถรับส่งนอกโรงเรียน หากจำเป็นให้ดับเครื่องยนต์ขณะจอดรถ ขอความร่วมมือร้านค้าใช้เตาไร้ควัน ปลูกต้นไม้บริเวณโรงเรียนเพื่อดักฝุ่นละอองและมลพิษทางอากาศ ปัญหาด้านสัตว์มีพิษ จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาดร่มรื่น ตัดแต่งกิ่งไม้ กำจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่นักเรียน ด้านที่สอง ด้านโอกาส การจัดการศึกษาปฐมวัย มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียน ให้สะอาดเป็นระเบียบและปลอดภัย ห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่มีเสียงดังรบกวน มีพื้นที่เพียงพอต่อการปฏิบัติกิจกรรมทั้งรายบุคคล กลุ่มใหญ่ และกลุ่มย่อย ห้องเรียนมีมุมประสบการณ์ และภายในมุมมีสื่อของเล่นอย่างหลากหลาย เพียงพอกับจำนวนเด็ก การจัดกิจกรรมประสบการณ์ บูรณาการกิจกรรมผ่านการเล่น กระตุ้นให้เด็กทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาการทุกด้านด้วยการปฏิบัติจริง และสอดคล้องกับการทำงานของสมอง จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการให้เด็กได้แสดงออกอย่างอิสระ และเรียนรู้อย่างมีความสุข สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการใช้สื่อ แหล่งการเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการจัดประสบการณ์ได้เหมาะสมกับเนื้อหาและวัยของเด็ก การวัดและประเมินผล มีการประเมินพัฒนาการครบทุกด้านตามสภาพจริง โดยใช้วิธีการและเครื่องมืออย่างหลากหลาย มีการบันทึกผล การประเมินพัฒนาการรายบุคคลอย่างเป็นระบบถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน มีการสรุปผลการพัฒนาเด็กรายด้านทั้งสี่ด้าน ครูมีการทำวิจัยในชั้นเรียนสม่ำเสมอและเป็นปัจจุบัน ครูนำผลการวิจัยในชั้นเรียนมาแก้ไขและพัฒนาเด็ก นำผลการจัดการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่ดี ครูมีการนำนวัตกรรมมาพัฒนาเด็ก นวัตกรรม Path Model นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ เส้นทางสร้างสุข แก้ปัญหาการทำงานแบบเดิมๆ เป็นการส่งเสริมความคิดการให้อิสระ และส่งเสริมสร้างพลังบวกให้เด็กได้เลือกทำงานด้วยตนเอง ทำให้เด็กมีความคิดบวก กระตือรือร้นในการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ด้านที่สาม ด้านคุณภาพ การอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น โรงเรียนวัดปรังกาสี มีแผนพัฒนาการขับเคลื่อนตามนโยบาย คิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น และมีการนำข้อมูลของผู้เรียนมาวิเคราะห์ เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีทะเบียนแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ที่เกี่ยวกับการคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น เพียงพอต่อการนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการประเมินผลการใช้แหล่งเรียนรู้อย่างครอบคลุม เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาให้เหมาะสมกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีตารางจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนตามนโยบายคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น ที่เหมาะสมตามบริบทชั้นเรียน มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่ครอบคลุมและหลากหลาย มีการวัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนวัดปรังกาสี เป็นหลักสูตรที่เชื่อมโยงระหว่างหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เข้ากับกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น แสดงถึงจุดเน้น ครอบคลุมกับสภาพความต้องการของโรงเรียน ชุมชน ท้องถิ่น มีความชัดเจนสามารถปฏิบัติได้ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีสมรรถนะหลัก ความรู้ ทักษะ เจตคติ สร้างสรรค์นวัตกรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี เป็นพลเมืองดี มีวัฒนธรรมชุมชน สู่หนทางอาชีพ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนมีตารางเรียนที่ยืดหยุ่นต่อการออกแบบการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการออกแบบและพัฒนาเครื่องมือวิธีการวัด และประเมินผลที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกตัวชี้วัด มีการจัดระบบนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน โรงเรียนมีการศึกษาวิเคราะห์ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ของนักเรียนชั้น ป สาม ป หก และ ม สาม นำผลการวิเคราะห์ไปวางแผนพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น และแบ่งกลุ่มนักเรียนตามระดับความรู้ความสามารถ เพื่อส่งเสริมนักเรียนกลุ่มเก่ง และพัฒนานักเรียนกลุ่มอ่อน โรงเรียนจัดกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆให้กับผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมคิดเลขคล่องท่องสูตรคูณ กิจกรรมคิดเลขเร็ว เสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ให้เกิดความแม่นยำ ในเรื่องของการบวกลบ คูณ หาร กิจกรรมภาษาวันละคำ เสริมทักษะความรู้เรื่องของภาษาอังกฤษและภาษาจีน ให้นักเรียนมีคลังคำศัพท์ที่ใช้ในการสื่อสารมากขึ้น โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมแก้ปัญหานักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ พัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ให้กับผู้เรียน โดยคัดกรองการอ่านและการเขียนของผู้เรียนระดับชั้น ป หนึ่ง ถึงระดับชั้น ม สาม หากผู้เรียนมีผลการคัดกรองอยู่ในระดับปรับปรุง จะดำเนินการสอนเสริมให้กับนักเรียนช่วงเวลาพักกลางวัน โดยใช้แบบฝึกอ่านเขียนเสริม ด้านที่สี่ ด้านประสิทธิภาพ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียนสี่ด้าน ได้แก่ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ มีความเป็นพลเมืองที่ดี โรงเรียนวัดปรังกาสีส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตนเอง รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบที่ดีงาม จัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ มีการฝึกฝนอบรมทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร ให้ผู้เรียนทำงานเป็นและมีงานทำ จนสามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ ขอขอบคุณ คณะกรรมการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม ขอขอบคุณค่ะ